ทางเดินที่แสนธรรมดาธรรมดาของเราทุกคน ให้อะไรเราเยอะเลยนะตลอดเส้นทาง ความธรรมดาของชีวิต กินแบบธรรมดา บนเส้นทางชีวิต ใช้เครื่องนุ่งห่มแบบธรรมดา ที่อยู่อาศัยแบบธรรมดา ยารักษาโรคแบบธรรมดา การพูดคุยคบเพื่อนฝูงแบบธรรมดา ทำงานแบบธรรมดา ทุกๆอย่างเป็นบนเส้นทางของชีวิต ทุกอย่างเหล่านั้นให้อะไรเราเยอะ เมื่อเราได้มองเห็นว่า ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวนั้น ล้วนแต่เป็นอนิจจัง ล้วนแต่เป็นทุกขัง ล้วนแต่เป็นอนัตตา ทุกอย่างเกิดขึ้น ทุกอย่างตั้งอยู่ และทุกอย่างก็ดับไป บนเส้นทางเดินในชีวิต การใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง การคิดพูดและทำ